ไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันเลยครับ เดินทางมาเป็น หนึ่งพัน กิโลเหมือนกันนะครับทางด้านของสุพรรณเรื่องเปล่า <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ครับพวกนักฟุตบอล เปิดยัดมาเลยครับแล้วโอ้โห อ้าวเข้าเลยครับ โอ้หลอกยิงเสาแรกครับอมรินทร์ยาวดำคว้าไม่อยู่ประตูมาแล้วครับ โอ้ฟาซาซาเยสเต้ครับตัวดูนะครับ โอ้ย โอ้โหนี่ บอลตกพื้น โมงเข้าประตูตัวเองครับสื่อสารกันไม่ดี เบียราราชเบียดมาดีครับเดชา ลุยส์คาร์ลอสเด่งเด่งเรียบร้อยครับมาแล้วครับ ล้ำหน้าเปล่าไม่ล้ำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ ดูครับหยอดแม่นเหลือเกินตัวสำรองลงมาแล้วมีผลเลยนะครับลุยส์คาร์ลอสครับ ซ้ายหรือขวาซ้ายแล้วครับปั่นโค้งโอ้โห สองลูกเลยครับ สวยกว่าลูกแรกอีก เนี่ยครับ โอ้อมรินทร์ยาวดำขยับมาครับ ขยับตามครับขยับตาม แตะอ้อมถึงด้วยครับดิยุฟโต แต่งตัวรอแล้วครับให้เปล่า แต่เหรียญนี้ โอ้โห วิลเลียมไมก็เคยพลาดมาแล้วในปีนี้ ยิงโอ้โห จบไปครับยิงเยอรมันแท้ๆเลยครับลูกนี้ไม่จบง่ายๆปัดเหมือนจะโดนนะครับแต่ ใจหายใจคว่ำครับ หายใจกันไม่ทั่วท้องอยู่นานตลอดทั้งเกมครับในที่สุดเกมนี้ก็จบลงจนได้ครับ โอ้โห